ลมเย็นเย็นตรงข้างทางเหมือนมี ออกไปดูน้ำทะเลจูบฟ้าไปปีนภูผาแล้วคุยกับพระจันทร์ ไม่ต้องห่วงกังวลเรื่องใด จับมือฉันไว้แล้วไปด้วยกัน จะใกล้จะไกลไม่ต้องหวั่น มีเธอมีฉันก็สุขใจ ไม่ว่าวันนี้จะแดดหรือฝน ก็มีให้เราได้เลือกกันไป ไม่ว่าฝนจะตก จะหนาวอย่างไรเมืองไทยยังแสนงดงามยังมีหาดทรายทอดยาวสุดตา ท้องทะเลสีฟ้าสดใส ดอกไม้หลากสี มีบานรอเธออยู่ทุกวัน ออกไปดูน้ำทะเลจูบฟ้าไปปีนภูผาแล้วคุยกับพระจันทร์ ไม่ต้องห่วงกังวลเรื่องใด จับมือฉันไว้แล้วไปด้วยกัน จะใกล้
刚才我们已经看见了海豹表演，真的太精彩了，他们真的太聪明，而且很可爱。如果大家来到了ตรัง府，千万不能错过这个海洋馆。我觉得呢，所有海生动物已经都在这儿生活，而且生活的很幸福呀。
ปีนภูผาแล้วคุยกับพระจันทร์ ไม่ต้องห่วงกังวลเรื่องใด จับมือฉันไว้แล้วไปด้วยกัน จะใกล้จะไกลไม่ต้องหวั่น มีเธอมีฉัน ก็สุขใจ
亲爱的观众朋友们，这个时刻就是我一整天在期待的时刻，是什么呢？就是逛夜市啊！因为我已经肚子都饿了，那我又要吃饭了啊！那如果大家准备好了，肚子饿了是吗？跟我一起进去逛一逛吧。这个ตรัง府的夜市有什么好吃的美食啊？走！สวัสดีครับ นี่คือขนมครกใช่ไหม
หอยกุ๊กค่ะ
อ๋อไม่ใช่ขนมครกเหรอ
ค่ะค่ะ
หอยครกทำไมถึงเป็นหอยครก
ก็กับกุ๊กใส่หอย
เพราะว่ามันเป็นมันเป็นครก แต่ว่าเราใส่หอยลงไปด้วย โอ้โห โอเคดี เยี่ยมเลยนะครับ นี่เขาถึงเรียกว่าหอยครกใช่ไหม แกะน้ำจิ้มให้ผมหน่อยได้ไหมเนี่ย อ่า
เลยค่ะราดเลย
โอเค ราดไปเลย อย่างนั้นแหละครับ นี่แหละ อ๋อ นี่ฮะ หอยครกครับ อ่า อร่อยมาก非常好吃。
ออกไปดูน้ำทะเลจูบฟ้า ปีนภูผาแล้วคุยกับพระจันทร์ ไม่ต้องห่วงกังวลเรื่องใด จับมือฉันไว้
เอา สาหร่าย
สาหร่าย
เกี๊ยว ขนมจีบ
ใส่ถ้วยหรือใส่ถุงดี
ใส่ถ้วย
ถ้วยดีกว่า
อืม นี่เอาสาหร่าย
สาหร่าย เอาเป็นชุดแบบนี้ไหมคะสิบห้าบาท
เป็นชุดอย่างนี้เลยเป็นชุดเลย ขนมจีบ
เอาจีบหมูหรือว่ายังไงดี
มีจีบอะไรบ้างอะ
นี่จีบหมูอันนี้จีบ
จีบแม่ค้าได้ไหม
จีบไม่กล้าไม่ได้
จีบหมู
จีบอันนี้ดีกว่านะ
นั่นนั่นแหละ
ค่ะ
เกี๊ยวด้วยเกี๊ยวด้วย
เกี๊ยวกุ้งนะคะ
นั่นแหละเกี๊ยวกุ้ง เดี๋ยวแซลมอน โอเคครับแล้วใส่น้ำจิ้มให้ผมเลย
ซอสแบบนี้
นั่นแหละเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยแบบไหนเนี่ย
เนี่ย
เฮ้ยทำไมติ่มซำเป็นเป็นซอสแบบเนี้ย
อ่ามันมีที่โชว์ก็มี
เออชิคโชชิคโช
โชว์นะคะ
แล้วปกติคนตรังเขากินกันยังไงอะ
กินแบบ
เขากินซอสแบบนี้เหรองั้นกินแบบคนตรังก็แล้วกันเอาอย่างนั้นแหละ
ลองดูสักนิดก่อน
เออลองดูสักนิดก่อนนี่คืออะไรซอสพริกใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ我还以为是跟这个点心吃呢，要蘸那个醋，但是这边的人呢不是蘸醋，是蘸这个好像是辣酱一样。那我们来试试尝一下，为什么不蘸醋呢？不蘸醋会不会好吃？哎，这
ต้องชิมให้ดูด้วยว่าอร่อย อร่อยไหม
嗯，好吃呢，อร่อยครับ อร่อยมากเลย
ขอบคุณมาก
嗯，里面除了蟹肉还有鸡肉呢。อือหือ อร่อยมาก后一道菜，那就是ตรัง府烤鸡ไก่ย่างเมืองตรัง ขอบคุณครับ โอ้โห อร่อยมาก
กังวลเรื่องใด จับมือฉันไว้แล้วไปด้วยกัน จะไกลจะไกล ไม่ต้องหวั่น มีเธอมีฉัน ก็สุขใจ
这就是ตรัง府地道的饼。
หืมแป้งนี่บางกรอบมาก这饼啊，非常的薄，而且非常的脆，甜香。嗯，อร่อยมาก非常好吃。ใส่ว่าสิบ่ทิมกันใส่ว่าสิมีกันเรื่อยไป ใส่ว่าสิบ่แบ่งใจ ที่มีแค่เฮา We love Thailand ก็แสดงให้เห็นนะครับว่าจังหวัดตรังเป็นจังหวัดที่อุดมสมบูรณ์มากมายเหลือเกิน
ค่ะ
เพราะ
พอพูดถึงอุดมสมบูรณ์นี่ลืมแนะนำอาหารที่ตรังนี่ถือว่าเป็นยุทธจักรความอร่อย
ฮะ ครับ คืออร่อยมากว่างั้นเถอะ
เก้ามื้อกินได้
ปกติเขากินเขากินกันแค่สามมื้อต่อวัน
ยี่สิบสี่ชั่วโมง ที่นี่ที่นี่กินมีก่อนเช้ามื้อเช้าหลังมื้อเช้าก่อนมื้อเที่ยง
ครับ
มื้อเที่ยง มื้อบ่าย
หลังมื้อโอ้โห
มื้อเย็น
เย็นมื้อค่ำ
มื้อมื้อค่ำและมื้อดึก
เรียกได้ว่าเก้ามื้อไม่ซ้ำ
มาตรังนี่ห้ามผอมกลับไป
แสดงให้เห็นว่าที่นี่อาหารการกินก็ยิ่งอุดมสมบูรณ์ไปใหญ่เลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เป็นวัฒนธรรมของคนตรังด้วยเรื่องของการกินจะต้องมีการ
ครับ
create อาหารต่างๆ แต่ละมื้อต่างๆ
ครับผม
มากมายเดี๋ยวต้องไปลองนะคะ
ฮะฮะฮะ
ห้ามพลาด
เดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องไปลองแน่นอนครับ
ค่ะ
เนี่ยเดี๋ยวผมรอพระอาทิตย์ตกปั๊บนะฮะผมชมพระอาทิตย์ตกริมทะเลเสร็จเนี่ยคืนนี้ผมจะต้องไปลุยตลาดเมืองตรังเลยแหละ
ใช่ค่ะใช่
นะครับ现在大家都听到了，ตรัง府有那么好那么多的东西，有山有水，有自然风光，有洞有海，也有美食，不管什么东西，ตรัง该有都有。所以如果大家有机会来到泰国的话，千万不能错过这个府ตรัง。但是今天呢，我们节目应该到此结束了，我们不得不感谢泰国国家旅游局给我们这么好的机会来参观这个ตรัง府，而且我们必须得感谢泰国国家旅游局南部部长ขอขอบพระคุณนะครับพี่เล็ก
ยินดีค่ะ
กรุณาเดชาติวงศ์ณอยุธยามากๆเลยนะครับที่วันนี้ให้เกียรติพาพวกเรารายการ We Love Thailand มาพิสูจน์ว่าจังหวัดตรังนั้นมีอะไรดีมาก
ค่ะ
คือเรียกว่าพิสูจน์ยังไงก็ไม่หมดวันเดียวนี่ไม่หมดแน่นอน
ไม่หมดค่ะอยู่ได้เป็นอาทิตย์
นะครับเพราะว่าแค่วันเดียวเนี่ยแค่เวลากินเนี่ย
เก้ามื้อ
เก้ามื้อไม่พอจะไปดูอย่างอื่นแล้ว
ชั่งน้ำหนักก่อนเข้าจังหวัดด้วย
ฮะแล้วดูว่าตอนออกไปหนักเท่าไหร่
เท่าไหร่ใช่ค่ะ
นะคืออย่างไรก็ตามถ้ามาที่ตรังนี่กิจกรรมครบทุกอย่าง
ค่ะ
นะครับจะชมนั่นนู่นนี่นะครับธรรมชาติหรือจะกินอยู่ทุกอย่างอุดมสมบูรณ์ไปหมดเลย
ค่ะ
นะขนาดสัตว์ที่ที่อื่นไม่มี
ที่นี่ก็มีอยู่ที่เดียว
ที่นี่ก็มีครับปลาพยูนนี่เองนะครับตรงนี้นะครับผมก็ต้องขอลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ再见。
ค่ะ
ออกไปดูน้ำทะเลจูบฟ้ ไปปีนภูผาแล้วคุยกับพระจันทร์ ไม่ต้องห่วงกังวลเรื่องใด จับมือฉันไว้แล้วไปด้วยกัน จะใกล้จะไกลไม่ต้องหวั่น มีเธอมีฉัน ก็สุขใจ